สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ก็เป็นแม่น้อยสิมาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ สิแกงเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดเผาะรวมกันพี่น้อง เขาเอาเห็ดปวกมาขายมื้อเช้านี้ เห็ดปวกออก แม่น้อยก็เลยซื้อเห็ดปวก 30,000 กีบ ซื้ออัน 60 บาทพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดละโงกเฮาหามาได้ แล้วก็เห็ดเผาะเฮาหามาได้ ผักติ้ว ผักอีตู่ น้ำยานาง แล้วบัดนี้แม่น้อยก็สิมาค้างหม้อเลย แม่น้อยก็สิค้างหม้อแล้วก็เอาน้ำยานางลงก่อน
สบายดีจ้าป้าลุง แม่น้อยก็เอาน้ำยานางเลยเนาะแม่น้อย เอาน้ำยานางลงเลย ถ้ามันฟดแล้วจั่งสิเอาเห็ดลงเนาะ
แล้วเอาลง
เอาลงเลยบ่ เห็ดมันมีแล้ว เห็ดน้ำ
มันมีน้ำอยู่แล้ว
เนาะ
เอาเห็ดลงโลด
เอาเห็ดลงเลย พร้อมยานางเลย
โอ้ เห็ดสามอย่างเลยนี่ รวมกัน
มีเห็ดปวก เห็ดเผาะ เห็ดละโงกเนาะ
แกงสดน้ำยามเพลเนาะ
โดย เห็ดปวกเขาออกหลาย แต่หั้นเฮาซื้อเอา
เฮาก็ค้างให้หม้อฟดก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ให้เห็ดมันยุบลงหม้อฟด จั่งสิเอาข้าวเบือแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อัดไว้ก่อน เห็ดเฮาก็เริ่มสิฟดแล้ว น้ำเห็ดออกมาหลายๆ พี่น้อง ได้ใส่เกลือ แป้งนัว ปลาแดกลงไปเด้อจ้า บัดนี้ใส่ปลาร้าลงไป บัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาต้องได้ตองๆ เอา ย่านขี้มันลงนำ อย่ามันเค็มใส่หลายกะ ตามด้วยข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาข้าวเบือลงใส่แล้ว เฮาใส่ข้าวเบือเรียบร้อย เฮาก็ใส่ผักติ้วลงไปก่อนครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวหม้อมันสิสุกแล้ว เฮาใส่อีกครึ่งหนึ่งกับผักอีตู่เลยบัดนี้นะพี่น้อง ปลาแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บหลาย ใส่ข้าวเบือลงเรียบร้อยแล้ว รอแต่มันฟดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ โอ้ ฟดแล้วจ้าพี่น้อง ฟดแล้ว ฟดแล้ว เดี๋ยวก็สุกเนาะพี่น้องเนาะ ฟดสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาผักติ้วกับผักอีตู่ลงเลยเด้อ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ย หอมผักอีตู่พี่น้องเอ้ย หอมผักอีตู่ ผักติ้ว เห็ดกระป๊อด เรียบร้อยแล้วจ้า มาพี่น้องมากินแกงเห็ดนำแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงเห็ดปวก
โอเค
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแกงเห็ดสดกินเล่น
สบายดีจ้า
เขาซื้อเห็ด เขามาขายเห็ด เห็ดปวกออก เห็ดละโงกหั้นของเฮาเองเนาะ เห็ดละโงก
โดย
ตักนะบ่วงบ่ได้จัง บัดครั้งที่สองจังเอาบ่วงอันกลางใส่ ลองเลย ผักอีตู่เอามาพี่นะ พี่น้องเอ
หอม้เนาะ
ยเห็ดละโงกเห็ดปวกรวมมิตรเนาะ
เขาไปหาคนมาสั่งมาไปหลายนะ
คนเขาหาหลายบ่
เลย
เห็ดเพาะอ่อนๆนี่น้องเอ้ย
หอมแบบ
ปลาสดพี่น้องสดสด เอาโลด เอาลงกลางไป รอบที่สอง ครับ
แบบขนาดเลยเนาะ
พอวันจะ
กินอยู่เทิง
กินเพิ่ม เป็นอะไร
ฮะ เห็ดเพาะกันเนาะเห็ดเพาะกันแล้วอ่อนเลย
หมดเลย อ่อนบ่ แซ่บขนาดเนาะ เอาบ่อยากเข้าเลยพี่น้อง อยากกินแต่เห็ดเนาะทอง
เนาะ
กินเห็ดเล่นบ่พี่จ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มีเรื่องที่เล่าสู่ฟังพี่น้องเลย เรื่องของ เอื้อยนางทอง ได้ข่าวว่านนี่เพิ่นเข้าสวรรค์ เพิ่นผู้เลี้ยงเอื้อยนางทองนั่นเพิ่นเป็นหมู่ของลุงข่อยบ้านนี่ เพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าเอื้อยเพิ่นหนีออกจากเฮือน หนีออก1 ปีได้หาก็กลับมาบัดนี้ เอื้อยเจ้าน่ะ หนีไปบ้านบ่ หรือวันนี้อันไปเวียงจันทน์เนี่ย บ่รอดแล้วก็กลับมาอยู่นำเราคือเก่านะ แซ่บเลย เนาะ หวานเนาะเห็ดปวกเนาะ หวานหวานแซ่บแซ่บ กินคำเดียวรอด เห็ดละโงก ดอกบ่ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ หวานเห็ดปวกแห้งหวาน คั่วกินคือสิแซ่บเนาะ คั่ว
ขัวใส่หมูใส่เนาะ
คั่วละล่างแล้วบ่ใส่น้ำหมู
ขัวละอะไรเนาะ
ลวกให้ก่อนจะมาคั่ว
ลูกกระเพื่อนเนี่ย
ลวกให้มันสุกๆก่อนจะมาคั่วมันน่ะ
เฮ็ดออกมาคลายเนี่ยเนาะ
แซ่บเผ็ดจริงๆครับเนาะ นัวพอดีบ่ ปวกมัน โอ้เห็ดปวกดอกใหญ่
แกงเห็ดยั่วๆเลยเนาะมัน เฮาบ่ใส่หน่อไม้เนาะ
บ่อยากเนาะ เสียดายมันบ่มีผักสะไล มีผักสะไลเลยจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย
ขมๆเข้าไปเนาะ
เออ ขมอำลำกันโอ้ย
ยังแซ่บเลย
สิเว้าให้ฟังต่อเด้อพี่น้อง มันยังบ่สุด ลืม มัวแต่แซ่บแกงเห็ด แม่น้อยสิเล่าเรื่องเอื้อยนางทองให้ฟัง ไปอยู่ร่วมเขานั่นแหละ เราเลี้ยงใหญ่แล้วเนาะเลย อันหนีไปจากลาว หนีไปอยู่นำหมู่ว่าหมู่ผู้ชาย เราก็บ่ฮู้ว่านี่ หนีไปเวียงจันทน์ หนีไปได้ 1 ปี ลุงพงษ์น่ะบ่ได้ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง ไปนำเอาลูกข่อย ไปนำเอาลูกข่อยเพิ่นว่า บ่ได้ฮู้จักหยังว่าลูกเพิ่นหนีไป หากะมา หากะกลับมาเมื่อวานนี้ได้ทองเลย เราเล่าให้ฟัง พ้อกันกับเราพี่น้อง
มีคนเล่าอยู่ว่าไปกลับมา
เพราะว่านั้นเล่าให้เขาฟังแหละ หากะกลับมาเมื่อวานนี้ เราหนีออกไปจากเขา ลักหนีออกไปจากลาว เลยหนีบ่รอด หนีไปกับหมู่ผู้ชาย กลับมาคืนคือเก่าบัดนี้ โง่ก็มาหาลาว เราก็บ่อยากเลี้ยงหนึ่งแล้วบัดนี้ เราก็เว้าให้ฟังอยู่ เราให้โอกาสบัดนี้ เราเว้าสิ เราเลยเว้าสิได้ทองเลย พ่อเจ้าหันเรายังบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง ยังฮะ
ไปนำ ไปเอา
อีหนำ ไปเอาอีหนำอยู่เพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นหนีไปเป็นปี เพิ่นยังว่าไปเอาอีหนำ เอาอีหนำอยู่ แล้วเมือบ้านเวียงเองใด แล้วเมือบ้านเอง เมือบ้านเวียง บ้านพ่อของจุมเจ้าเลย เมือแล้ว เราน่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยหนีไปเวียงจันทน์ หนีไปเวียงจันทน์ก็คือสิแม่นว่าบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ แล้วก็เลยบ่มีหม่องอยู่ เราคือบ่ท้าวหาพ่อเนาะ เนาะ มาท้าวหาพวกเจ้าซะเนาะ เอ้ย ไอ้น้องพ่อแม่นะ ข้อยก็งึดเราคือกันพี่น้อง เราคือบ่ท้าวหาเนาะ เราไปท้าวหาผู้
เขาคิดว่าอยู่บ้านบ่จ๊ะ
เออ โอ้ เราคิดว่านั่นผู้นั้นเลี้ยงเรามา
น้อย
นางน้อยๆบ่ เลี้ยงเรามา
ทำข่อยแหละ
เออ
เลี้ยงเราเองน้อย
ไปโง่หาเราคือเก่า บ่วิดเรา เป็นตาอุกครอบครัวของเจ้ามาทองเนาะ เนาะ เป็นตาอุกแทนพี่น้องครอบครัวเรา ข้อยละอุกแทนนี่แหละ นางทองกันแล้วนี่
ตอนพ่อ
คันบ่ฟังความนี่ก็
ตอนพ่อข่อยหนีออกมา ตอนเอ้ยน้ามาซ้ำวันใหม่นี่แหละ
คือใหญ่แท้
ก็บ่ใหญ่ปานนั้นดอก อ้วนๆดอก
โอ้
อ้วน อ้วน
ส่ำเจ้าติ
ส่ำข่อย แต่
เราคนอ้วน
วันใหม่ โตใหญ่
ประมาณคือพาคาท้องมาบ่ ตายแล้ว อุกนำครอบครัวเราอยู่ อุกนำอนาคตนางทองก็ได้ ฟังความข่อยได้ทอง บ่ฟังความข่อยก็เบิ่งกันเลยนี่ พ่อก็ยังบ่ตามหาเนาะ เราบ่มาหาพ่อเราหั้นนะ เราคิดตัวเขาว่าเราสิมาหาพ่อบางนั้น เราเล่าให้ฟังได้นี่ได้ เฮาก็บ่ได้หาเรื่องไผเด้อพี่น้อง เฮาเว้าตามสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเนาะ เอื้อยนางทองนางนำ
เราไป
เว้าแล้วก็สงสารชีวิตพวกเจ้าหั่นนะ อนาคต ดีใจของทอง ย่านฟังความมาย่านเฮ็ดคือเอื้อยก็ตายแล้ว ออกแล้วโรงเรียนน่ะ เราใหญ่แฮงแล้วเด้ เราเป็นสาวแฮงแล้ว เราบักใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้แฮงใหญ่กว่าเก่า เรื่องบางนั้นเฮาพ่อก็ยังบักใหญ่แล้วเนาะ อันน่ะบ่เที่ยวจื่ออยู่บ่ทอง เจ้าจื่อบ่ ฮะ
จื่อ
คือในเรื่องแล้วมันก็น้อย เขาเลยเว้าให้ฟัง เขาบอกเขาฝากความหาแน่ ให้พ่อเขาขึ้นไปหาเขา เขาบ่อยากเลี้ยงนางนำแล้ว
ไปหาอยู่สวรรค์
มันก็อยู่หม่องเฮือนเขาอยู่นะ
สวรรค์ว่าอยู่สวรรค์
ก็อยู่สวรรค์แหละนะกะ หลัก 12
อ๋อ
ก็แม่นแหละ อยู่บ้านท่า ทางสวรรค์แหละ
บ้านธาตุ
เพิ่นยังว่า ลูกอีโน่อีนี่นาง ลูกหนีออกจากเฮือนเขายังบ่มาหาพ่อ คันเขาอันนั้นเขาก็ต้องมาแหละหาพ่อเนาะ อันนี้เราก็ไปเข้าหาพ่อ เราบ่ได้วุ่นวายนำพ่อเลย เอาน้ำมันบ่ได้ถิ่มพ่อแล้ว เพิ่นว่า ลุงพงษ์ฮะ คิดรถเขาบ่ฮู้อีโน่อีเหน่หยังเนาะ
มีแต่ว่านำ นำ
เขาไปเข้าหาคนอื่น บ่มีหยังให้เขานำหา เขาก็บ่นำตรง นำหาเรา มาอยู่นำเราก็สิมีความหมายจังได๋บัดนี้ อยู่ก็อยู่ดินหมู่เนาะ แม่นบ่พี่น้องเนาะ บ่แม่นเฮือนของเองเนาะ คันเฮือนเองมันมา รับประกันว่ามันมาแท้ เอ้ยเจ้า อยากบ่อยากเนาะ
เวียงจันทน์แล้วก็ไปบ้าน
ไปเวียงเด้อ ย่านบ่มีเวียกเฮ็ดข่อยว่า เมือบ้านเวียง เมือบ้านเวียงเขาบ่เฮ็ดหยัง เขาเล่าให้ฟัง เราแล้วเว้าให้ฟัง เราเล่าให้ฟังเองอันนี้เนาะ เราฝากความถึงพ่อเจ้าเลย เราบอก ฝากความในเด้อ เราบอก ยังเจ้านัง ยังนี่นังอนาคต ใหญ่มาก แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง
เหลือแต่ผักติ้ว
เด้อผักติ้วผักอีตูก็หมด แน่ เป็นอะไรทอง
แซ่บ
กินเล่นก็แซ่บเนาะ น้ำมันก็แซ่บเลย
ยากเลยนะ
บ่ยัง น้ำมันก็เอาข้าวเหนียวจ้ำตุ้ยตุ้ยกินพี่น้องเลย มันแซ่บหลาย ไปเสียบน้ำฮ้อนทรงชายเป็น นมเขามีครบแล้ว หิวเอาไปนำหาเห็ดเนาะสิเข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ฮะเพราะว่าซื้อหมู่มันได้น้อย สิลองไปหาเองลองเบิ่งคันเห็นเขาขายแล้วก็สิซื้อนำเนาะซื้อเลยนำสิซื้อเอามาไว้หลายๆเห็ดนึ่งไว้แช่ใส่ช่องฟิตไว้ ยามแลงเขาอยากกินเขาก็กินได้ท้องเลย เนาะ
ว่าผักอีตูก็หอมเนาะ
ผักอีตู หอมผักอีตูก็บ่ได้ยังเหลือแต่ผักติ้ว
ผักติ้วมันชมได้ไปกิน
ส้มๆเนาะแซ่บอะไร สดน้ำปั้มต้น นั่นนี่เรื่องราวมันกับพี่น้องเลยอุกใจอยู่นำครอบครัวเนาะ ได้ยินข่าว นำอนาคตนางทอง แต่ก็อันนั้นอุกอยู่นำเพิ่นอยู่อีต้นเราอยู่ ขนาดลูกเองแท้ๆก็ยังบ่ท้าวหา เนาะ บ่มีผู้หนึ่งผู้อยากอยู่นำแหละ เว้าซะพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้าเด้อพี่น้องเด้อเฮากะ ทั้งกินทั้งเว้าเนาะเอาลาไปเด้อคลิปนี้พี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่ผิดพลาดประการใดแม่น้อยก็ต้องขอโทษขออภัย FC สุขุสุคนจ้าลาไปก่อนพ้อกันคลิปใหม่
บ๊ายบาย